สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม สวัสดีตอนบ่ายๆ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านหนูนา เอ้ย ที่บ้านพี่หนูนานะครับผม โอ้ย ขอโทษหลายๆ เว้าผิดเว้าถูกนะครับพี่น้อง ตื่นเต้นนะครับผม ก็วันนี้ภารกิจนะครับผมของพวกเรานะครับ ก็เฝ้าเฮือนให้เอื้อยครับ แล้วก็เบิ่งบ้านให้เอื้อย เพราะว่าเอื้อยหนูนาเพิ่นไปธุระนะครับผม ไปธุระไปทำเรื่องสำคัญของเพิ่นนี่แหละนะครับ เบียร์ก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง ก็เลยเฝ้าบ้านให้พี่หนูนานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ ทุกคนก็นอน เอื้อยนัดกันนอน นอนอืดด้วยพี่น้อง นอนอืดอืด เอา เอา นะครับ
คนจะหลับ
เหรอ
ขอเวลานอน
แต่ไอ้เพชรข่อยนอนแล้วนะ
เพชรจะสลบไปแล้ว
ไอ้เพชรละ ไอ้นกก็มานำนี่ ไอ้นก
ไปเกี่ยวข้าวกัน
โอ้โห แดดพี่
นะ
ไปเกี่ยวหันแบบ โอ้โห
สุดยอดเลยนะ
สุดยอด นิดเดียวเองนะ ต้องเกี่ยวตอนเช้าๆ แลงๆ หน่อยสิแบบบวกเลยนะครับ ตอนนี้เรามานอนเฝ้า ทุกคนอยากรู้ไหมว่าทำไมเราถึงต้องเฝ้านะครับ มันมีประเด็นสำคัญมากกว่านี้ที่เราต้องเฝ้า มาดูกันนะครับ
เพราะว่าเขาทิ้งไอโฟน
ใช่ นี่ พี่พาทุกคนมาดูเลยว่าทำไมเราต้องเฝ้านะครับ นี่คืองานของพี่หนูนานะครับ นี่ก็คือ นี่ พี่หนูนาจะตั้งนะครับ กล้องไลฟ์สดไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดูงานนะครับ เพื่อที่จะดูงาน แล้วก็ไปทำงานข้างนอกก็สามารถดูในไลฟ์สดได้ว่า งานไปคืบหน้าถึงไหนแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะมาดูให้รอครับ เพราะว่า แค่โทรศัพท์ใหญ่กับราคากับบ่แม่นน้อยๆ เลยพี่น้องดูนะครับ ไอโฟนนะครับ power bank นะครับ ขากล้องนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องอยู่เฝ้าพี่หนูนาครับ เพราะว่าพี่หนูนาก็ตรวจงานนะครับ ตรวจงานเห็นไหม พี่หนูนาก็ตรวจงานนะครับ ดูงานอยู่ตลอดเวลาว่าห้องน้ำนะครับ ทำถึงไหนแล้วนะครับ ขาดเหลืออะไรบ้างนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราต้องเฝ้าด้วยกันนะครับ ก็นอนเฝ้านอนเล่นพี่น้อง เฝ้าบ้าน เฝ้าบ้าน ตอนนี้กุกกิก็มาด้วยนะครับ กุกกิก็นอนพี่น้อง นอน นอนอยู่ในรังเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหม นี่นอนน่ารักไหมครับ คือหนูนี่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าหมาใครนะครับ เอาไปมา มาอยู่นี่เลยนะครับ มาอยู่นี่เลย กินอยู่นี่เลยนะครับ นะฮะ พี่บ่าวนกก็นั่งเล่น พี่นัทก็นอนนะครับ แล้วก็เฝ้าด้วยกันนะครับทุกคน แล้วอยู่หม่องนี้สิเย็นกว่าละ บางทีนะ อยู่หม่องนี้ยังร้อนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เอารถไฟฟ้าเอื้อยมาไว้นี่แล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นให้เอาใส่รถมานะครับ โอ้ย นั่งหนึ่งหนึ่งคน นี่ รถไฟฟ้าพี่หนูนานะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราทิ้งไม่ได้นะครับ พี่นกก็ช่วยดูแลนะครับ เราก็ช่วยกันดูแลนะครับทุกคน เราก็อยู่แบบพี่แบบน้องนะ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ บ่สามารถทิ้งกันและกันได้นะครับ พี่น้องนะครับ เพราะว่าทุกคนก็มีภาระไปนะฮะ เอนะก็มีธุระไปข้างนอก แต่ก็ต้องอยากดูงานในบ้านว่าเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็อยากเบิ่งงานเราด้วยพี่น้องนะครับ นี่ก็เลยนี่แหละ เฝ้ารอนะครับ นะ นี่คือไลฟ์สด ขากล้องไลฟ์สดที่พี่นาตั้งกล้องไว้นะครับ นี่คือเหตุผลนี่เลย นี่ครับบรรยากาศวันนี้แดด แดดหน่อยนะวันนี้นะฮะ อากาศก็ดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงเด้อนะครับ แล้วก็ช่วยกันดูอยู่เด้อนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับ เครื่องเสียงอันลำโพงน้อยก็มาว่าเทื่อเอาไว้เล่นแก้เหงาครับพี่น้อง แก้เหงา แต่ตอนนี้แดดก็เลยแบบอันนั้นก่อน จักหน่อยก่อนนะครับ เปิดแลงๆจักหน่อยหนึ่งบัดค่อยลองเล่นนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ให้การรับชมนะครับ เอ้า เดี๋ยวก็อัปเดตให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆเด้อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับบ่าวเมย์ด้วยนะครับทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ